ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว ปากแดงมากนะคะ ก็วันนี้ขาดอะไรบนใบหน้าเอ่ย อึ้งอึ้งหรืออึ้งอึ้งหรืออึ้งอึ้งก็คือไฮไลท์นั่นเองค่ะ ยังขาดไฮไลท์อยู่นะคะ ปามก็จะมาปัดไฮไลท์ให้ดูนะคะ เป็นไฮไลท์ที่ปามพอไปก็คือไฮไลท์จากแบรนด์ gogotales นั่นเองค่ะ ชิง อันนี้เลยนะคะ นี่คือ gogotales Heartbeat Star ค่ะ highlighter เบอร์ที่ปามซื้อมาคือเบอร์ สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ปามไปอ่านรีวิวนะ เขาว่าเป็น dupe ของ แม็ก เป็น dupe ของ Dior อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราไม่มีนะคะ แต่ว่าสักวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงดีอะเปรียบเทียบว่ามันจะใช่ dupe จริงๆไหมนะคะ แต่ในความเป็นจริงเรามองว่ามันก็คงไม่ dupe ขนาดนั้นสีอาจจะคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นน้องอ่าเดซี่นะคะ ง่ายๆ packaging สวยดีแล้วก็นี่เลย เป็นแบบนี้สีจะเป็น rose gold นะ สีออกแบบทองทองส้มๆ ชมพูชมพูอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งสีแบบนี้ปาไม่ค่อยมีนะสำหรับปัดแก้มนะคะ วันนี้ปามก็เลยจะลองมาลงให้ดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือแก้มก็จะเบานะคะในส่วนหนึ่งก็จะเบา ปากก็จะหนักนิดนึงปามมาใช้กับแปรง Real Technique สี่ศูนย์สอง อันนี้นะคะ ซื้อได้ที่ร้านพี่มุกเลยนะคะ ก็จะจิ้มจิ้มจิ้มลงไปนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตัวไฮไลท์เนี่ยมันจะมันจะหายไปสักวันหนึ่งนะ เพราะดอกใหญ่มากนะคะ ก็จิ้มมาได้ประมาณนี้ มันจะมีสีนิดนึงนะคะ เห็นปะเคาะออกหน่อยค่ะ แล้วก็ลงช่วงโหนกแก้มเลย ในกล้องเห็นเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นความแบบละเลื่อสีส้มสีทองนิดนึงนะคะ สีสวยนะ แต่ว่าปาล์มว่าปาล์มปัดไม่ค่อยคืออะด้วยความที่แบบว่าสีโทนแบบประมาณนี้นะ อืม แล้วก็เสร็จๆก็ไลท์มาที่หน้าแก้มได้เลย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นอมทองทองเนาะ จะอมแบบสีส้มสีทองอะไรอย่างเงี้ยงงๆ ซึ่งใช้เป็นบรัชได้นะคะ จมูกนิดนึง เฮ้ยสีสวยนะ แต่ว่ากลิ่นเหม็นอะ <laughs> กลิ่นเหม็นอะกลิ่นไม่หอมเลย แต่สีสวยมากดูดิ ว้าว สีสวยนะคะ จุดกระทบแสงของเรา เฮ้ย สีสวยนะ โอเคเลยนะ ก็แบบพอลุกปากแดงแบบนี้มันก็เข้ากันนะทุกคน คือแบบสีสวยมากอะโอเคค่ะ ก็ปัดเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะ คือปั๊มชอบนะ ปั๊มรู้สึกแบบมันเป็นความอมทองทองเหลืองเหลืองเห็นปะ แล้วพออยู่กับลิปแดงชุดแดง หน้ามันยิ่งไบรท์เนาะ หน้ามันยิ่งสว่าง หน้ามันยิ่งขาว หน้ามันยิ่งสวยอะปามค่อนข้างชอบเลยนะ คือปามได้มีโอกาสทดลองใช้ไปแค่ครั้งเดียวเอง ครั้งเดียวเองจริงๆนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นเหมือนใช้กับลุคอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ติดทนอยู่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ได้ติดทนทั้งวันนะคะ แล้วก็ปาล์มรู้สึกว่าอันนี้ถ้าปัดไม่ดีจะเป็นปืดๆ มันจะเป็นความปืดๆได้อะค่ะ คือมันอธิบายไม่ถูกแต่ว่าในรอบนี้ใช้แปรงที่มันแบบพุ่มพุ่มฟูๆหน่อยมันก็เลยไม่ค่อยเป็นปืดนะ แต่ถ้าเกิดปัดไม่ดีก็จะเป็นปืด แล้วก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างนะพูดตรงเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ารูขุมขนกว้างก็จะแบบว่ามันก็จะยิ่งทำให้หน้าเรามีความแบบรูใหญ่เข้าไปใหญ่นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะปาล์มแทบจะไม่มีรูขุมขนเลย แต่พอปัดตัวเนี้ยแล้วรูขุมขนชัดมากเลย ปกติเป็นคนไม่มีรูขุมขน แต่พอปัดตัวนี้รูขุมขนชัด แต่ก็แลกมาด้วยความที่มัน bright สวยแบบนี้นะคะ เฮ้ย ก็ชอบอยู่นะคะ นี่เป็นมินิรีวิวนะคะ ก็ เผื่อแบบหลายๆคนสนใจว่าเฮ้ยพี่มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวปาล์มจะลองหา แม็ก หรือว่าหา Dior มาเปรียบเทียบให้ดูกันก็แล้วกันนะคะ ในสักสักวันหนึ่งนะคะ จะจะจะทำไม่ดูแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเราไม่ได้สายแบบว่าซื้อเครื่องสำอางราคาแพงอ่ะเนอะเข้าใจไหมอืมโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รวมถึงกด subscribe ปาล์มด้วยนะคะตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆด้วยนะคะรีวิวจ้าแบบ Pamalee เอกทางแฟนเพจ Twitter หรือว่า IG at Pamalee เอกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย